ร้องเลย
มาจากไหนครับ
แม่ละมาดค่ะ
แม่ละมาด
มันเหมือนยิ้มเหมือนแม่มันเหมือนยิ้มข้างใน
อันนี้นะลูกชายผู้กำกับแม่ละมาด แฟนเขาซื้อบัตรมาให้ก็เลยพา
โอ้น่ารักมาก
ผู้กำกับ
ผู้กำกับสุทัศน์
อันนี้ลูกชายผู้กำกับ
อันนี้คุณนาย
ผู้กำกับแกรุ่นไหนฮะ นตนตสี่สี่
อยู่แม่ละมาดลูก
มาได้ไหม
อยู่แม่ละมาด
อ๋อครับผม
พ่อเขาเป็นผู้กำกับแม่ละมาดลูก
อืมครับ
มีอะไรก็
น่ารักเดียวเออน่ารักเดียว
รุ่นพี่พี่โจ๊กครับ
น้องไม่ร้องเลยครับผมหลับ น้องหลับครับผม หน้าเหมือนกันไหม
เหมือนกันเลย
มีผู้กำกับ
อยากอยากถ่ายรูปอ่ะ
น้องมา ผู้กำกับ
ไปนะลูกนะ
เดี๋ยวผมขออุ้มหน่อยนะฮะขอขออุ้มลูกหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวฝากมือถือหน่อยนะครับ
หลับแล้วค่ะฟังฟังเพลงจนหลับ
เนี่ย ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยน่ารักเว้ย
น่ารักน่ารัก อายุเท่าไหร่อะคะ
สองเดือนครึ่ง
น่ารักดีครับผม
ค่ะ
เออ นี่ครับ เหมือนตุ๊กตาเลย
เออ ตุ้ยหน่อย นะไหม
ขอบคุณมากครับ
ถ่ายรูปด้วยแม่ถ่ายให้ถ่ายกับพี่
ได้ไหม ได้ไหม
อาย อาย
เออน่ารักดี นอนเลย
อะไรลูกเอาอะไรครับ
ขอเต้นขอเต้น
เดี๋ยวลูก
เต้นเต้น
เดี๋ยวเป็นสายแดนนะ
เต้นแล้วเต้นแล้ว
พี่เขาไลฟ์สดอยู่นะ
สวัสดีครับทุกคนครับ แต่น่ารักจริงนะเนี่ย ไม่กระดิกกระดิกด้วยน่ารักมากเลย หลับลึกด้วย
ฟังเพลงจนหลับไปเลย ชอบเสียงดัง
ต้องเป็นสายแดนซ์
น่ารักมากเลย อยู่นิ่งเลยอ่ะ
เฮ้ยขอบคุณนะครับผมจะกลับแล้วใช่ไหมครับ
จะกลับแล้วค่ะวันนี้
อ๋อโอเค ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
น่ารักดีน่ารักมากครับ
เดี๋ยววันที่สามสิบเจอกันแม่ละมา
เอาไปได้ใช่ไหมเอาไปนะ
ไป
น่ารักดีโอเคขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ เฮ้ยนะ เฮ้ยน่ารักครับเด็กน่ารักมาก